เข้าใจตรงกันแล้วนะครับว่าวันนี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรจะเป็นมาอย่างไรนะครับ ว่าทุกๆปีเนี่ย องค์การอุตุนิยมวิทยาโลก ครับหรือว่า WMO ก็จะได้กำหนดเอาวันที่ WMO เองเนี่ยเข้าไป มีอนุสัญญาแล้วก็เข้าเป็นสมาชิกเป็นองค์กรชำนาญการพิเศษของสหประชาชาติเป็นวันนี้นะครับ แล้วปีนี้เนี่ย ก็กำหนดหัวข้อ ในเรื่องการเฝ้าระวังและติดตามสภาพอากาศโลกเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ก็คงจะสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า ทิศทางของปีหน้าขอเน้นปีหน้านะครับ ซึ่งจะเป็นปีที่กรมอุตุนิยมวิทยา ครบรอบ 72 ปีด้วยนะครับเป็นแนวทางที่จะสื่อออกไปอย่าง ผู้ที่เกี่ยวข้องครับว่าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับ ก็ คือ เรียนตามตรงนะครับว่า เหมือนเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนนะท่านรู้อยู่แล้วนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนะครับ ก็ มันมีอยู่อันหนึ่งนะครับถ้าท่าน อ่านจาก สารของ ผู้อำนวยการองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกนะครับ มิสเตอร์ไมเคิลเจอราร์ด นะครับ มันมีอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะ ให้ท่านช่วยกันดูในประเด็นนี้นะครับ ก็คือบอกว่ามันมีรายงาน ออกมานะครับว่า งานบริการ ที่เกี่ยวกับภูมิอากาศ ที่ได้รับการปรับปรุงเนี่ยนะครับ ให้ดียิ่งขึ้นในปัจจุบัน กำลังเป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งของเครื่องมือสำคัญที่สุดสำหรับ ใช้จัดการปัญหาและดำเนินการปรับตัวให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงและความแปรปรวนของภูมิอากาศนะครับ ข้อสันนิษฐานที่ว่าปัจจัยแวดล้อมด้านสภาพภูมิอากาศ นะครับ รวมทั้งสภาวะเศรษฐกิจ และสังคมในอดีตเป็นสิ่งบ่งชี้ถึงปัจจัยแวดล้อมทั้งในปัจจุบันและอนาคตนะครับถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลอีกต่อไป นะฮะจึงมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องเสริมสร้างความเข้าใจของเราเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศให้ลุ่มลึกกว่าเดิม เพื่อจะได้เพิ่มความสามารถในการใช้สารสนเทศสภาพภูมิอากาศมาตอบสนองความต้องการต่างๆของสังคมซึ่งเกิดขึ้นในโลก ที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะตัว ทั้งในแง่ของการเพิ่มจำนวนประชากรการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการใช้ประโยชน์จากที่ดิน การขยายตัวของชุมชนเมืองตลอดจนบรรดาอุปสรรคของการประกันความมั่นคงทางด้านอาหารรวมทั้งอุปสรรคในการบริหารจัดการน้ำและพลังงานนะครับ ผมคิดว่า ถ้าเราคิดว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นสิ่งที่ไกลตัวนะครับ เราก็คงจะคิดอย่างนั้นต่อไปไม่ได้นะครับ การเป็นแล้วก็ อาจจะเป็นความคิดหรือความเข้าใจของหลายฝ่ายว่าอุตุนิยมวิทยาเนี่ยดูเฉพาะน้ำบนฟ้านะครับแต่ที่จริงแล้ว หรือสภาพภูมิอากาศ อะไรก็ว่าไปนะครับอุณหภูมิลมฝนฟ้าอะไรที่อยู่ข้างบนนะ ก็คงไม่ใช่นะครับ ความสัมพันธ์ของอุตุนิยมวิทยาเนี่ยมันเชื่อมโยงกันทั่วโลก แล้วก็ มีผลต่อเนื่องการกระทำของคนการใช้ชีวิตประจำวันของคนการใช้ประโยชน์ต่างๆจากทรัพยากรธรรมชาติอันนี้ก็มีผลโดยตรงต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศทั้งหลายทั้งด้วยนะครับ ภัยพิบัติต่างๆที่เกิดจาก การเปลี่ยนแปลงจะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงก็หรือไม่ก็แล้วแต่นะครับ ภัยพิบัติที่เกิดจากสภาพภูมิอากาศที่มันไม่ปกติที่เป็นภัยร้ายตอนนี้ ตัวเลขตามสไลด์นะครับ คือผมก็ไม่มีสไลด์อยู่ในมือพอดีจอเขาหันไปทางนู้นด้วยผมก็เลยไม่รู้จะดูอะไร <laughs> หันให้ผมหน่อย นะครับ ครับ จากสไลด์อันนี้นะครับ ท่านคงจะเห็นนะครับว่า ไอ้ความสูญเสีย มันมีไล่มาเลยนะครับว่า เหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อไหร่ลำดับถอยหลังไปนะครับ เหตุการณ์อะไรที่เกิดนะครับแล้วก็ จำนวนความสูญเสีย ยกตัวอย่างอย่างของนากิสเนี่ยนะครับ ของพม่าเนี่ย NA นี่ไม่ได้หมายความว่าไม่สูญเสียใช่ไหมครับ คือมันอาจจะประมาณค่าไม่ได้เก็บตัวเลขกันไม่ถูกเลย สูญเสียมหาศาลแล้วก็ในเรื่องของไทยเองนะครับข้ามไปสไลด์ต่อไป ครับ ไทยเองเนี่ยการกรณีน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี 54 นะครับที่ประมาณการ 15,800 ล้าน นะครับตัวเลขนี้เป็นความสูญเสียและยอดรวมทั้งประเทศเนี่ยทั้งโลกเนี่ยมันมหาศาลมากเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเราเอาตัวเลขอะไรต่างๆมาให้กันดูก็คงจะมีความชัดเจนขึ้นว่า เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ให้เห็นว่ามันมีความเสียหายรุนแรงขึ้นจริงๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ นะครับไม่ว่าจะเป็นฝนเปิดสไลด์ถูกไหมผมพูดข้ามไปเรื่อยๆนะครับ ฝนอุณหภูมิเฉลี่ยมันก็สูงขึ้นนะครับพูดสรุปง่ายๆนะครับไอ้ตารางเนี่ยก็แสดงเห็นว่าสีฟ้ากับสีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ที่จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะครับคือมากขึ้นนะครับ อุณหภูมิก็สูงเฉลี่ยสูงขึ้นนะครับทั้งอุณหภูมิต่ำอุณหภูมิสูงคือร้อนก็ร้อนมากขึ้นอุณหภูมิต่ำสุดก็ขยับสูงขึ้นก็สรุปว่ามันสูงขึ้นนะครับฝน ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อยากจะ พูดตรงนี้ครับว่าพวกนี้ข้อมูลพวกนี้ท่านรู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมไม่พูดอะไรมากนะครับแต่นี้แนวทางที่จะกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะไปเนี่ย ท่านรัฐมนตรีพูดเมื่อเช้านี้ในกรอบเชิงนโยบายนะครับกรอบเชิงนโยบายว่า ถ้ามองในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ยเราอาจจะมีหลายงานที่เราจะต้องทำนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย การที่เราพยากรณ์ หรือรายงานอากาศของเราเนี่ยมันใช้ชีวิตประจำวันทั้งระยะสั้นและระยะยาว นั้นสิ่งที่ แนวนโยบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความแม่นยำที่เพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ระดับพื้นที่ที่เราจะพยากรณ์ลงไปนะครับที่จะลงถึงสู่ระดับตำบลหรือว่าเราพยายามให้การพยากรณ์ระยะยาวของเราแม่นยำขึ้นเนี่ย อันนั้นก็เป็นส่วนที่เราต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ ต่างๆนะครับก็พูดทวนอีกทีหนึ่งง่ายๆก็คือไม่เลือกจะเป็นเครื่องมือในเรื่องของการ ตรวจ ข้อมูลอากาศสารประกอบทางอุตุนิยมวิทยาพวกอะไรต่างๆนะครับก็จะต้องมี มีให้มากขึ้นนะครับเพื่อความละเอียดมากขึ้น สถานีอุตุนิยมวิทยา ซึ่งแต่เดิมมีบทบาทอย่างหนึ่งก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนบทบาทไปอีกหลายด้าน นะครับ สถานีตรวจผิวพื้นก็จะพยายามให้ได้ที่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับ1 อำเภอ1สถานีตรวจ นะครับ ก็พยายามจะทำในเรื่องของการสื่อระบบ พอดีสไลด์นี้อาจจะไม่ได้มีแต่ว่าถ้าท่านคงพอนึกออกที่เป็น tier 1 tier 2 tier 3นั่นนะครับ ในแง่ของขั้นตอนที่2คือขั้นตอนที่1ของเราเนี่ยเป็นข้อมูลที่เราตัวแดงๆนะครับท่านคงนึกออก สไลด์ตะกี้เนี่ย ที่ท่านรัฐมนตรีบรรยายเนี่ยอันนั้นเนี่ยก็คือว่าเราจะเอาข้อมูลจากเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆของเรามานะครับพอวงแดงอันที่2เนี่ยก็คือว่าการสื่อ พวกเม็ดเน็ตพวกอะไรต่ออะไรต่างๆที่จะสื่อข้อมูลเข้ามาแล้วก็ไอ้แดงอันที่3เนี่ยก็เป็นเรื่องของการประมวลผลไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์โมเดลอะไรต่างๆนะครับ อันนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการจัดหาจัดทำเพิ่มเติม นั้นเนี่ย ในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศซึ่งเราจะให้ความสำคัญในปีหน้าเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้ข้อมูลตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับถ้าเครื่องไม้เครื่องมือเรายัง ไม่สร้างความมั่นใจในระดับที่เราจะไปเช่น 90% นะครับของการพยากรณ์ความแม่นยำเนี่ย ก็น่าจะเป็นอุปสรรค นั้นท่านรัฐมนตรีก็มีนโยบายที่สนับสนุนเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับ ในส่วนสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือที่เรากำลังจะเตรียมในเรื่องของ งานของกรมที่จะ รับกับ การให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็คือในเรื่องของคน ครับที่จริงทางสไลด์เนี่ยเขาก็จะบอกมีโครงการต่างๆแต่ว่าผมคิดว่าจะลงรายละเอียดมากเกินไปนะครับแต่ว่าอยากจะพูดถึงเรื่องคน ก็โชคดีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่กรมเรามีนะครับ ผู้บริหารข้าราชการโดยเฉพาะท่านข้าราชการที่เกษียณอายุซึ่งวันนี้ก็มาหลายท่านนะครับ ก็ได้สร้างไว้เยอะนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เราก็หยุดนิ่งไม่ได้นะครับ ความคาดหวังถ้าพูดถึงการเปรียบเทียบกับในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกันเนี่ยเราอาจจะไปไกลกว่านะครับแต่เมื่อเทียบกับประเทศที่ เจริญกว่านะครับเราก็อาจจะต้องทำอีกหลายอย่าง ก็ที่ ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้ซึ่งรัฐมนตรีพูดไปในเรื่องเป้าหมายโดยรวมใน3ประการนั่นนะครับ ก็เกิดจากว่า ก็หารือกันนะครับว่าเราจะไปกันยังไง นะครับเราอยากจะเป็นเหมือนใคร เป็นเหมือนออสเตรเลีย นะครับก็ตั้งเป้าหมายกันขึ้นมา แล้วจะทำยังไง ก็ปรากฏออกมาเป็นโครงการนี้นะครับอันนี้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่เก่าเราก็เปลี่ยนกันเป็นโครงการไปนะครับ ในส่วนที่2เนี่ยคือคนกรม ผมพูดในทุกที่นะครับผมเชื่อมั่นว่าคน ของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยมีความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญการในเรื่องนี้รู้เรื่องนี้ดีที่สุดพูดกันอย่างง่ายๆเพราะเรื่องคนเนี่ยผมไม่ห่วงในเรื่องของความรู้ความสามารถนะครับ แต่ทำอย่างไรถึงจะให้สองส่วนนี้ สำแดงศักยภาพ หรือว่าเอามาใช้ประโยชน์ ให้ได้สูงสุดนะครับ ถ้าเครื่องมือเรายังไม่มา ประสบการณ์ของคนนะครับ เราก็ พอช่วยได้นะครับแต่มันก็ รัฐมนตรีพูดขออนุญาตนะครับนี่เชิงนโยบายบอกว่า ถ้าเครื่องไม้เครื่องมือเป็นอยู่อย่างนี้ระดับความเชื่อมั่นเราเป็นอย่างนี้เราก็ เต็มที่พอสมควรแล้วนะครับ